เมื่อหนีเข้าสีผ้าพอแม่พี่น้องไปสอนเนาะไปสอนพี่น้องมาลองหลุดรอชมนากันว่าเมื่อนีเฮ้าสีใดยังแหนเนาะเฮาไปสอนปะไปกันเลยลองเบ่งเนาะหลังจากสีพ้นตกแล้วกะไปสอนเลยอน้นเงาขึ้นย่านน้าบกปลาบ้ามันเถื่อปลามันขึ้นเนาะน้อยเนี้ย เห <c oughs> ยียงข้อหัวจากหนามกันดิจับไปบุหัวสุดยอดย่ยงนีนนี้เรากำลังเริ่มสอนบาลลนแรกเนาะพ้นตกะใหม่ๆมือสอนนามก็ร้าย โหว่าจะสีได้ยงไหม <S 2> <S 2> ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะกำลังสีเงาอพื้นที่ไปอีกย่าอพื้นที่ไปอีกน้องหนึ่งเนาะน้องไอยตอนนี้การส้มบรรยากาศไปก่อนเด้อทานาู้สม บรรยากาศลันหน้าฮะเนาะหลังจากสีพน้นบตุตกมาหลายเดือนเต่ห้องกระตกมัอนี่กับมาสอนเลยนามลายนี่คือบรรยากาศของสอนบนนี่นะ มันมันมอหน้งอ้อยนะหันมันเลือกเลยเหลือแหงขึ้นลงก็ียีเือนหอยหลงเนาะนี่คือน้องาสีุดท้ายสีไปสอน ลังถ่ายนะเนาะอะไรลงสอน <laughs> <laughs> มือกล่องกับแน่าไหเนาะ <laughs> ว่าวิฟิตติถึองอยู่ <c oughs> ไปขึ้นทางใดนะเ,เดี๋ยวโม่ไปทางเก่าก็ได้น้องอ่ะโอเค ยแก่แยมลยแก่สิบลิ้นบาี uh ่องบาที w ่สองยียมุ่นว่ะกินได้หร้อไม่มาแหลกกระด้ปลาดุกหนึ่งตัว บนปลุกใหญ่กินมือเหนียวไปเหนียวเอาไว้ก่อนนะทุกคนแมงหางแดงกะอันนี้กะแกงแสบคือกันเนาะแมงหางแดงตอนนี้เขากำลังสิไปน้องสุดท้ายเนาะอันนี้ปลาเขา บรรยากาศเงเลยอืรงอันนี้ปลาเขาที่ปลาเงีายกันเนี่ยโอาห่วบกหอยงามสำตอนน,นั้นน้องอร์เด้อเด็กที่เขาปวกินเนาะแบบน,นี้ป่วนี่ปวกินอยู่แล้วมาเงี่ยงได้ก็เห็นนี่เี่ยงนั่น น้องบรรยากาศน้องสุดท้ายของเฮาฝากพวามหวังไว้กับน้องสุดท้ายแล้วน้อง้อยเพรากเลยผ่านมาเริ่มเติบดตแต่ละาหงอกน้อยหนึ่งเนาะคันบ่ได้น้องนี่ก็คือสีมืวชิ้นเก่าับยางมืรีอ่ะสงสัยกินกับแจ่วอยู่น้องท้ายของเฮาแล้ว ขอให้ได้อย่างที่หวังนั่นก็คือไอ้หลังเนาะกำลังเดินสู่อกสัตมากระลังกรลังเดินหวานเป็นไา้หลังน้องนี่ฝากความ่างไว้อยู่บ่อหาสิบเป็นแต่สิบได้อีกกินอยู่บ่อหาสิบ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 ก็เป็นรอยได้หลังก็มั่นใจนะห้าสิบ บ่มันใจกะหาซิปอ๋อแต่ว่ามันอยากไปบ่มันใจจะกเก็ดสิบคุณนะต้องได้เนาะราวานี่ความวังสุดท้ายแล้วน,นั่งนี่น้ำคอยดึงองอกนะหลังไอลันเปิดขึ้นไปกอเจ้าของเปิดน,นอกกันยังปไปในมากกันทั้งนี่ก็สิลงก่อนแล้วเดี๋ยวเดียวรอสัญญาณจากไอรันก่อน คือสิดใจอกดอกฝันบ่วให้ตีน้องสอนน้องหยาน้องทุกคนตอนนี้กำลังไปคอยอยู่ยังกลคาลงสอนน้องนี่คือว่าบอร์ด้เวิร์กเลยเนาะแม่นมาสอนตอนนไหนได้โอ,โอ้โหตกใจ <c ười> จาก อย่าเยนเบาแอลอ่อนมากอย่าเลยระแวงแบบอ่อนๆเนาะอย่างนี้นี่ัะยานกันนานมาเถอะเนาะ ลงใจยยังงินยังยังวะเขาจะว่าอ่อนางยังเคียยังเคียยังเคียทางจะหนักได้ทิรีทิรีลงมาแล้ว เป็นด้สิแดงอยู่เบนตันแวแอลแอนก็ไม่ไอ hey, ้ลำระวังคมต้องระไปเป็นญาติมาแน่ใจ <Huh? S 3> ได้บอโอเคบอได้ไปเดี๋ยวโอแต่ไม่เค่กเนี่ย นเลือม <c oughs> เปล่นว่าเคยเนาะ <laughs> เปลี่นยนไปอีกแล้วฮะเด่นคืออะไอ้อออยใช่ไหมนั่งเดือบเจ้าเานนะด้ <laughs> ตอนนี้ค cek, ่ ㅎ, lean off, lean ane, ะมกำลังลงสอนก่ะเลือกลงเลือกลงเลยนะทุกคนชีบถั่วหัวไอหลังก็ลอยหนามเป็นอยู่มือกะลยหมือเกาะกระยานหนามทุกคนก็เลยบลง ຢັນ nga ອີ່ຫຍັງອັນນະເພິ່ນອະລັງເອົາ อหอยลายเลยจะบอกได้ยังงมหอยอีกะนะแม่แต่วางคนม่ได้ดอกมันถ่อแล้วเนาะน้กว่าโด้ทถมในกระนำลายนี่นีน้องสุดท้ายของเฮาบาดแหลกสีเป็นอะไรเดี๋ยวเฮามานี่วางนี่มีคน ท้ายของเฮาเนาะมันละมันรุนมันรุ่นกันว่าจะมีอะไรบ้างโอ้โหนี่ไนงะว้าวป,ปลาลาด <c oughs> ปละปลาดลต์ล <c oughs> าโลตามีปลาตองพร้อมสวีะะอือหืออิสิตกลา นั่นคืออะไรลูกปลาอย่างนงี้ยนลูกปลาหน่อยไรวะลูกปลานิบอ้อยลังเมนบอกปลานิบปลากระเดูกไฟไปหน่อยโฟดเอาอยู่บ่พอแม่พี่น้องมันคือหน่อยเคยกุ้งนะบอร์ช่วยถ่ายเซมบ้ได้เยอะตลาดปล่อยพี่น้องเลยตลาดก็ปล่อยบ่ตลาดตลาดโค้งเท่าไอ้่ลัน เบื่อนีขเขาก็จะได้กินขเกลกเจลแล้วโอ๊ยเจลแน่ๆเลยทุกคนได้บาทละสองสามโตเนาะไอ้ลังนี่นี่ก็ขำเหี้มยมนะาำแล้วจะได้เมื่อยเนาะเพราะว่าเขาก็ไปแล้วบ่เหม็นเราหัวตายแล้วเพราะไอ้ลังเจ้านี้ก็ตะเวนกระสิตกดินเสียงเอียงอนนะไรเนาะเป็นตะอยันแท้ อย่าอย่าแม้แ <laughs> ต <laughs> ่จะคิดสองฝางามแรงงามายมืดแล้วปล่อยอยู <c ười> ่น่ปล่อยจังได้ปล่อยบอหดีอเอาจังได้เอาบอหัปล่อย พวกกินเฮาก็เลยปล่อยบวเอาสัมมันลายผลแน่นงน้อยเดยตอนนี้ฮาวกำลังหลังแขงหลังจากมันบดได้ฮาวก็หลังแขงสิเมื่อมันขำแล้วไปเด้อไอ้ลันคือบอตีกินก่อนป่ะตอนนี้ฮาวกำลังสิเมื่องเลยเด้อทุกคนมากบ่ได้สัมเนาะได้หน่อยก็เลยปล่อย ขุกัน <chi> นํา <framework> อ <c ough> <la> ันลันเมื่อไหร่ลันขุกไม่ไดขุเป่าไม่ได้ขุเป่ามันพอกินแล้วทุกคนน้อยเดียวก็เลยปล่อยซะตอนนี้ก็กําลังไก่สิมือนแล้วเนาะบรรยากาศบ้านเฮามันกสิประมาณนี้เนาะอากาศดีเนาะไอ้หลังเพว่ามันฝนตกเนาะฝนตกหวังเว้นนี่มาสอนกัมาสคนเนาะทุกคนมีไอ้หลัง น้องอ้อยแล้วก็ไอ้อรอังไอ้รังมื่อแรงสิได้กินเขออ่ากับยังนอจกบบเป็นยังไงลงใส่สิได้กินมะฮอรนี่เข้ากาับชิได้เมื่อเลยเนาะทุกคนเพราะว่ามันขำแล้วเนาะไปสอนกับหอมบไดนะ้เนาะไอ้รังบได้อีกนี่นออ <laughs> ้องเลยเมืดแล้วเมื่อแล้วยัง <laughs> ได้กับโคต ากกดไลค์กดแชร์ใเฮาในเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเนาะถึงสิบได้กันเนาะถึงสิบได้มือใหม่เดียวได้เนาะน้องไห่มือใหม่ต้องแก่มากว่านี้เนะสำหรับคลิปนี้ข้อกล่าวคำว่าสบายดี